สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับมนแซ่บเว่อร์อีกแล้วนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้มากับเมนูนึ่งปลานิลนะคะปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวละประมาณเป็นโลพุ่นละพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บบ่ค่ะมาจ้าพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันจ้า พร้อมผักผักกาดจ่อน <laughs> ผัก อ่าอะไรนะกระเจี๊ยบเขียวพี่น้องแล้วก็เอ่อผักกาดขาว แล้วก็นี่ค่ะ บักฟักบักน้ำบักน้ำอื้อหือมาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะอืมปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องอืมว่ามีข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินผักลวกปลาตัวใหญ่ห่อนๆโอ้โหเนื้อสดอืมโอ้ยนัวดีขนาด มักไว้ข้ามขึ้นเนาะอืมอืมแจ่วบักเลนแจ่วบักเลนแต่ว่าใส่บักกอกความอืมอืมผักกาดขาวอืมอืมแต่ว่าเริ่มกินนะมีเสียงเพลงเหรออืมอืมร้อนๆเลยแซ่บโอ้ยคือเหียงเถอะอืมอืมหวานไปจ้ะ อืม อืมแจ่ว อืม แต่แซ่บอ่ะ ใส่มะกอกนำ อืม พี่น้องแซ่บๆกัน อืม นะครับ แซ่บๆกันพี่น้อง อืม อืม เดี๋ยวก็เจ็บแกพี่น้อง อืม มันร้อน อืม อืม อืมร้อน อืม แซ่บๆพี่น้อง ถ้าเป็นกินกับข้าวเหนียวคือจะอิ่มจะโดดแล้วพี่น้อง มันไม่ขาวมันเลยบ่แน่น ได้กินได้หลาย อืม นัวมาก นัวแซ่บ <laughs> แซ่บๆพี่น้อง อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องคะแซ่บหลายค่ะสำหรับที่นี่เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย